ยังไง สวยๆไป โอ้เจ็ดแปดมา สวยแปดเข้า โอ้โหป๊อกแปดมาค่ะ รอบนี้สวยจัดเลยนะ ป๊อกเก้าไปค่ะทุกคน โอ้โห ขึ้นมา สี่ร้อย อีกแล้วนะทุกคนนะ ใครที่สนใจอยากได้สูตรนะ ก็สามารถตามมาได้เลยหรือว่าแชทมาก็ได้ at เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะทุกคนนะ สูตร เอ ไอ บาคาร่าแม่นมากทุกคน ถ้าใครอยากตามสูตรจริงๆ ก็แนะนำ เอส เอ Gaming นะทุกคนนะ เป็นบาคาร่าที่สูตรมันมาเร็วมากนะทุกคนนะ สูตรมาเร็วจริงแล้วก็ไม่มี delay ด้วย อ่ะรอบนี้สูตรบอกไป player เราก็ไป player นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวบาคาร่ากันเหมือนเดิมนะทุกคนนะตามสูตร เอ ไอ วันนี้เรามาที่ค่าย เอส เอ กันบ้างนะทุกคนนะสูตรที่แบบว่ารวดเร็วทันใจไม่มี delay แน่นอนนะทุกคนนะค่าย เอส เอ ก็จะมาเร็วกว่า เอส อี นะจ๊ะ มาทุกคน วันนี้จะรอดไหมทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะอ่ะรอบนี้สูตรบอกไป player เราขอไป player หนึ่งร้อยเลยแล้วกัน มา ขอดีๆนะ รอดไหมล่ะทุกคน